<coughs> แล้วก็วนเวียนอยู่กับ map Anime Dimension กับน้องโยริจิ กับการใช้เปิดปานตะวันที่แสน OP <coughs> เสียงพี่เป็นไรพี่ <laughs> และที่แน่ๆวันนี้เราจะมาตามหาพี่ชายแสนดีของเขา นั่นก็คือโคคุชิโบ พี่ชายแสนดีเปล่าวะ นี่ครับผม โอ้โห 3,000 แต้มสงสัยต้อง stream ฟาร์มแล้วแหละไอ้เชี่ยนานเกิน ถ้าผมจะลงครบ100 รอบ บอกคำเดียวว่า ผมอาจจะถึงแก่กรรมได้ นานที่เจียแน่นอน และที่แน่ๆเลย มันต้องลงคนเดียว ผมเลยจัดรุ่นพี่โยริจิ เพื่อมาทำตบโคคุจิโบผมมันจะออก 0.02% บ้านปะ ไอ้เชี่ยต้องเอาพี่ เอ้ย ต้องเอาน้องไปตามหาพี่แบบคมๆ
แย่แล้ว
ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม
แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดๆและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10
ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать связи.
มาเลยครับผมรอบแรกนั้น เราจะเจอกับใคร มันจะสุ่มตัวละครไปเรื่อยๆเว้ยแล้วก็เพื่ออาจจะเจออ้าวเฮ้ย เชี่ยโคตรคม มาถึงก็เจอรุ่นพี่โยรุ่นพี่โคคุจิโบเลยนี่ว่ะเรียกชื่อผิดอีกละผมเลยปาด skill ไปแบบคมๆสวัสดีครับพี่ชาย นี่ ultimate skill กิ้งกือภูเขาไฟฟูจิเคยเห็นหรือเปล่ารุ่นพี่อาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ นี่หมุนตัวเข้าไปฟัน แล้วก็แทงสู่เบ้าหน้า อย่างรุนแรงนี่ปาดขึ้นพระสุธาไปหนึ่งที พร้อมสะกิดขี้ไข่ พี่ชายแบบเบาๆหน้านี้โอ้ยโดนพี่ชายปาดเกือบครึ่งหลอด เฮ้ยฟริงเชี่ยโคตรคมพี่ชายก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยผมก็เลยกระโดดจับกบหมุนตัวไปด้านหลัง พร้อมกับแทงลิวจินจากะเข้าสู่เบ้าหน้าพร้อมสไลด์ออกด้านข้างหมุนตัวกลับด้านหลังอีกหนึ่งที และสไลด์ออกทำการปาด skill อย่างรัวๆบ้าหน้าลุงพี่อึดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
นี่แน่โดดขับหัวครับในโอนิจัง และก็แทงเข้าสู่บ้าตูดด้วยการเผาไหม้อันแสนรุนแรง จุกไปด้านหลังอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ปาดขึ้นพระสุธาพร้อมกระโดดจับกบไปด้านหลัง แล้วก็แทงเข้าสู่บ้านหน้าอีกหนึ่งครั้ง ตีเจ้าแจ๊ะตูดพี่ชายแบบ รุนแรง พร้อม ultimate skill จิ้งเหลน
แต่ไม่ค่อยเห็นหน้าจิ้งเหลนเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ขึ้นนี่แทงเข้าไปโอ้รุ่นพี่
ฟันผมแทบไม่โดนอย่างนี้รุ่นพี่นี่แย่จริงๆ
ไม่ใช่รุ่นพี่เว้ยเขาเรียกว่าพี่ชายโอนิจังเข้าใจไหมโอ้เลยปาดเข้าไปแบบรุนแรง
ตอนนี้200 combo แบบติดต่อ
นี่ตีอย่างต่อเนื่องครับฟึบฟึบฟึบจะโดนอีกแล้วผมก็เลยจุก
ออกด้านข้างพร้อมหมุนตัวตามโอนิจังไป แล้วก็แทงธรรมดา ตอนนี้ combo หลุดไปเหลือ10 combo แล้ว เฮ้ยรุ่นพี่จะเอาอีกแล้ว ปรับทำไมชอบเรียกรุ่นพี่ ต้องเรียกว่าโอนิจังเซ่เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน
เตรียมเกือบโดนปานจันทาของเขา
แต่ก็โดนปานตะวันของโยรุจิในการตอดไข่แบบรวดเร็วและเบาๆเบาบาง
รวดเร็วไปไม่น่าเร็วอ่ะ
เฮ้ยมันก็จุกอยู่ผมเลยทำการฟันธรรมดาเพื่อเข้าสู่เบ้าขาของพี่ชายโอนิจัง
โอนิจังมันจะหนีไปไหนวะเออให้ตายเถอะ
นี่แหละ
นี่ปาดเข้าไปด้วย ultimate skill
จิ้งเหลน
กิ้งกืออะไรไม่รู้ช่างแม่งจิ้งเหลนหรือกิ้งกือเปี้ยงได้โอ้โหไม่ตายฮะ
แล้วก็หมุนตัวจับกบจนโดนส้นเท้าสะกิดตายรอบนี้มาเจอกับ อันนี้อะไรนะเซฟเอ้ยอลิสเนี่ยอลิซาเบธ รอบนี้มาเจอกับอลิซาเบธที่3ผมก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้ชุดใหญ่เพราะชุดของเธอนั้นทองเหลืองอลามเกินไปจนผมนั้นแสบตา
นี่แน่กระโดดจับกบหมุนตัวไป3 step
แล้วก็ skill ปาดขึ้นพระสุธาเข้าสู่เบ้าหน้าแบบโคตรเบา แล้วก็แทงเผาไหม้สรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านริวจินจากะ แล้วก็จุก skill หลบก่อน ไม่อย่างนั้นเราอาจจะตายได้
นี่ฟันธรรมดาไปเด็แป๊บแป๊บ
เราไม่เน้นทำ damage แต่เราเน้นรอดชีวิตยังไงล่ะ
จริงๆน่าจะยัดบูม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 น่าจะเดี้ยงไปแล้วมั้ง
<laughs> ยังมาเน้นรอดชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอให้ตายเถอะ ผมก็เลยทำการปาด ultimate skill
นี่แน่จิ้งเหลนเป็นไงเห็นแล้วตะลึงกันเลยเด็โอ้โห ไม่ใช่มังกรนะอันนี้จิ้งเหลนมังกรคอมโมโดเรียกง่ายๆก็ตัวเหี้ย
โอ้โหเล่นของสูงกันเลยทีเดียวครับมังกรทองคอมโมโด
ไอ้เดี๋ยวหลบจุกจุกจุกแล้วก็ปาดเข้าไปหนึ่ง skill มันเบาจังวะเฮ้ย
นี่แล้วก็แทงเบ้าหน้าไปฮะแล้วก็โดดจุกออกด้านข้าง บอกคำเดียวว่า ตึงจัดจัด
นี่แทง แล้วก็จุก แล้วก็โดดข้ามหัวแล้วก็จุกออก แล้วก็ปาดปรุ้มเฮ้ยหายไปคือหล่อแล้วแล้วก็แทงไปอีกหนึ่งที
พร้อมกับฟันตูดเธออย่างเบาบาง
แจะแจะเจาะแจะ เอาดิอลิสยังไงครับนี่จุกออก เออไม่ตึงเลยให้ตายไม่ใช่ โอ้โหไปโดนเลยอ่ะ นี่ผมก็สะกิดตูดอลิสอย่างเบาบาง นี่กิ้งกือบางทีจิ้งเหลนหรือว่าคอมมานโดแล้วกิ้งกือดีวะ ผมว่าจิ้งเหลนอาจจะเข้าข้างไงเข้าข่ายสุดแล้วหน้าตาเหมือนอยู่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตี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 ตูดตีตูดอย่างทุกข์ทรมานแล้วก็ตีอย่างต่อเนื่องจนผมนั้นโดน damage ไปแล้วแปะแล้วก็ตีเฮ้ยทำไมมันบ้าคลั่งจังวะ โอ้ตีตี <laughs> หวดอย่างโหดร้ายและทุกข์ทรมานบอกแล้วว่าอย่าหนีเรียนนี่จุกปุ๊บโอ้โหเกือบตายหายไปครึ่งหลอดเฮ้ยโอ้ทำเป็นเล่นไปนี่คือเอาจริงของอลิสแล้วใช่ไหมเล่นเกือบไปครึ่งหลอดเลยนะเฮ้ยโอ้โหนี่ของเบิ่ม นี่มัน ตัวตึงแห่งรัตติกาล เขาเรียกว่าอะไรอะซุปเปอร์ไซย่าในตำนานครับผมโอ้โหโดนเข้าไปกินปากของตัวจื้น เฮ้ยเอาอย่างนั้นล่ะผมเลยแทง ไฟเข้าสู่ว่าหน้าไปแล้วก็เปิด ultimate skill เข้าวงแม่งเบิ่มจะหลบไม่ได้แล้ว โดมอมตะเว้ยนี่คำรามอะไร เกือบโดนครับผมแต่ก็ไม่โดนหรอกนะถึงมันแทงลิวจินจากะแล้วก็สไลด์ออกด้านข้างไม่โดนอะไรเลย ต้องเก็บ skill 2เอาไว้อย่างนั้นเหรอ <laughs> มันไม่ใช่แนวของพี่ผมเลยทำการที่จุกหลบแล้วก็เผาไหม้สรรพสิ่งอย่างต่อเนื่อง อุ้ยโอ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 ้ยเยอะจัดผมก็เลยทำการกระโดดกบออกแต่ก็โดนสกิด damage อยู่ดีเฮ้ยเกือบโดนแล้วแล้วก็ฟันตูดครับแปะเปาะแปะเปาะก็มาดิอู้อู้นี่เอาไม้เรียวฟาดตูดเป็นไง <laughs> คันไม่น้องโอ้โหมันการทำการปล่อย skill รัวๆตัวนี้ก็ใช่ย่อยนะฮะตัวนี้ก็ตึงนะครับผมโอ้โหจุกจุกใจจุกจุกแจงแล้วก็แทงแทงแทงตีตีหวดตูดนี่ตูดตูดหวดหวดโอ้โหโอ้โหเกินไปเกินปุยมุ้ยนี่แล้วก็หวดต่อครับหวดตูดโป๊ะแปะโป๊ะปะโป๊ะแปะโป๊ะปะหวดเฮ้ยแล้วก็โดดจุกออกแล้วก็ปล่อย อะไรวะน่า skill อะไรวะ <laughs> skill อะไรวะแล้วก็ตีตูดครับแปะโป๊ะปะแล้วโดดจุกออกครับผม ไม่โดนหรอกน้องปาด skill ไปหนึ่งทีแล้วก็แทงเบ้าหน้า เอาดิแล้วก็ตีตูดครับโป๊ะแปะโป๊ะปะโป๊ะเฮ้ยเฮ้ยก็มาดิอู้อู้แล้วก็ปา ultimate skill กิ้งกือทะเลจาก นรกภูมิเนี่ยสรุปกิ้งกือใช่ไหม ตัวเฮีย <laughs> ฟาดฟาดไปดิ ไม่โดนหรอกผมก็เลยโดดเข้าไปสู่ด้านหน้าแต่เขาไม่โดนอะไรแล้ว ปล่อย skill อะไรของแกเนี่ยฮะผมเลยทำการตีตูดอย่างทุกทรมานจงรับ damage อันแสนรุนแรงไปซะ เฮ้ยขัดใจเมื่อไหร่มันจะตายสักทีวะเนี่ยโอ้ยตีตูดอย่างต่อเนื่อง ตีตีตีมันต้องเคี่ยนดื้อเด็กดื้อมันต้องโดนอะไรครับโดนเคี่ยนแล้วก็วิ่งตามแล้วก็ ลิวจิน จากะไปหนึ่งที <laughs> เผาตูดอย่างต่อเนื่องแล้วก็เคี่ยนตูดต่อครับโปะแปะโปะแปะ จงแตกสลายกลายเป็นผงไปซะ ด้วยท่า อ้าว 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 ตัว7 นาทีกว่าแล้ว <laughs> นานเกิน โอ้ย